สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูจิราพรนะคะ อ่ะวันนี้นะคะมาดูนะคะว่าบทเรียนที่เราต้องเรียน เรามาต่อกันจากสัปดาห์ที่แล้ว ในเรื่องการผันวรรณยุกต์ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียน เรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรสูง อ่า อักษรสูง อักษรสูงมีพยัญชนะอะไรบ้าง มีกี่ตัวนักเรียนจำได้ไหมคะ ระหว่าง สิบเอ็ด ตัวกับ สิบสอง ตัว พยัญชนะอักษรสูงมีกี่ตัวคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ มีตัวอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมคะ และนักเรียนท่องว่าอย่างไรจำได้ไหมคะ อ่า ที่นักเรียนท่องว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน หรือ ข้าวสารของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี ใช่ไหมคะ มันก็จะมีตัว ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอฤาษี ขอโทษค่ะ สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบนั่นเองค่ะ ใครรู้บ้างว่า อักษรสูงสามารถผันได้กี่เสียงคะ อักษรกลางเราผันได้ทั้งหมดห้าเสียงใช่ไหมคะ แล้วอักษรสูงล่ะ เขาจะผันได้เหมือนกับอักษรกลางหรือเปล่า เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ฐานเสียงของอักษรสูงก็จะเป็นเสียงจัตวานะคะ อ่า อักษรสูงผันได้สามเสียงนั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เสียงจัตวาจะเขียนในรูปของสามัญนั่นเองนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียง เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เสียงจัตวาจะเขียนในรูปของสามัญนะคะ เราไปลองฝึกผันคำกันเลยค่ะ อ่ะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง เมื่อประสมสระเสียงยาว ไม่มีตัวสะกด หรือมีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กลม แม่กล แม่เกย และแม่เกล จะผันได้สามเสียง นั่นก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เรามาลองฝึกผันคำพร้อมๆกันเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า หา เราก็จะมาใส่ในช่อง อ่าไม่มีสามัญนะคะ ไม่มีเสียงสามัญ ก็จะเป็นหออาหา ไม้เอกหา หออาหาไม้โท ห้า เสียงตรีก็ไม่มีนะคะ แล้วก็หออาหาจัตวา หา ต่อไปค่ะ เป็นคำที่มีตัวสะกดใน แม่เกย ขาย ขออายอขายไม้เอกขาย ขออายอขายไม้โทค่าย และขออายอขาย จัตวาขาย อ่ะไปดูคำต่อไป เสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ เสียงจัตวาจะไม่มีวรรณยุกต์จะเขียนในรูปของสามัญแต่ออกเสียงจัตวานะคะ อ่ะต่อไป คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง เมื่อผสมสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกด หรือมีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กด และคำที่ผสมสระเสียงยาวที่มีตัวสะกดในแม่กก แม่กบ และแม่กด จะผันได้สองเสียง นั่นก็คือถ้า ถ้าเป็นอักษรสูงที่มีตัวสะกดเป็นสระเสียงสั้น เราจะผันได้แค่สองเสียงค่ะ ไปดูสิคะว่าเราจะผันใน เสียงอะไรได้บ้างในสองเสียงนี้ อ่า ขอ สระอะ สระขอไข่กับสระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น ขออะขะ เสียงสามัญไม่มีนะคะ ก็จะอยู่ใน เสียงเอก แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ซึ่งจะเขียนในรูปของสามัญเราจะอ่านว่าขะ ค่ะ แล้วก็คะ แสดงว่าเราจะไม่มีเสียง จัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าหัก ก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็จะมีอยู่ในเสียงเอกและเสียงโท เท่านั้นค่ะ เราจะไม่มีเสียงจัตวานะคะ ถ้าเป็นวรรณยุกต์ ถ้าเป็น ตัวสะกดที่เป็นสระเสียงสั้นนะคะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ นักเรียนจำเลยนะคะ ว่าถ้าถ้าพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง แต่เมื่อผสมกับสระเสียงสั้น เราจะผันได้แค่สองเสียง นั่นก็คือเสียงเอกและเสียงโท ซึ่งเสียงเอกก็จะเขียนในรูปของ สามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อ่ะเราไปฝึกผันคำกันดีกว่าค่ะ อ่านี้คำว่าขา ขออา ขาไม่เอกขา ขออาขาไม่โทค่า ขออาขาจัตวาขา พออูผูไม่เอกผู พออูผูไม่โทผู้ พออูผูไม่จัตวาผู สอเอือเสือ เสือเอกเสือ สอเอือเสือเสือโทเสื้อ สอเอือเสือจัตวาเสือ หออหอ หอเอกหอ หออหอ หอโทห่อ หออหอจัตวาหอ ทออัวยอถวยถวยเอกถวย ทออัวยอถวย ถวยโทถ้วย ทออัวยอถวยจัตทอทออัวยอถวยถวยจัตวาถวย อ่าต่อไปเรามาฝึกผันคำกันนะ เรามาดูสิคะว่าคำนี้จะผันได้กี่เสียงคะ อ่าเด็กๆดูเลยค่ะ มันเป็นตัวสะกดที่เป็น อ่าผสมด้วยสระเสียงยาวและตัวสะกดก็คือ แม่เกิลนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะผันได้ท้า ผันได้กี่เสียงคะสามเสียง ขออาวอขาว ไม่เอกขาว ขออาวอขาวไม่โทข้าว และขออาวอขาวหมายจัตวาขาวผันได้สามเสียงค่ะ คำต่อไป คำนี้ ผันได้กี่เสียงคะ สอโองอสงสูงไม่เอกส่ง สอโองอสงไม่โทส่ง และสออุงอสง คำต่อไปค่ะ ฝาผสมด้วยสระเสียงยาว ก็จะผันได้ ฝออาฝาไม้เอกฟา ฝออาฝาไม้โทฟ้า และฝออาฝา เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้จะผันได้กี่เสียงกันนักเรียนมาดูสิคะคำนี้อ่านว่า ถา ถออาถาไม้เอก ทา ถออาถาไม้โท ท่า ถออาถา อ่าในวันนี้ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ แล้วก็สามารถนำไป ปฏิบัติได้ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ วันในวันนี้ก็คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัด สองใบงาน ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดทั้งสองใบงานเลยนะคะ คำอธิบายจะอยู่ในใบงานนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ แล้วเราจะพบกันพรุ่งนี้ ยังเหลืออีกหนึ่ง อักษรนั่นก็คือหมู่อักษรต่ำใช่ไหมคะ เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับอักษรต่ำกันนะคะ ในวันนี้ก็สวัสดีค่ะ